สวัสดีครับ อันนี้ก็ EP ที่ 5 แล้วนะครับ ในการเฉลย โอเน็ต คณิตศาสตร์ ปีล่าสุดเนาะปี 63 มาดูที่ข้อ 20 เลย คลิปนี้จะมีทั้งหมด 4 ข้อนะ 20 21 22 แล้วก็ 23 มาดูที่ข้อ 20 ก่อนเลยครับ กำหนดให้ A และ B เป็นจำนวนจริงบวก ถ้า A 2 B 6 เป็นลำดับเลขคณิต หาพจน์ที่ 10 ทีนี้สูตรลำดับเลขคณิตนะครับ จำได้ไหมเอ่ย สูตรก็คือ an เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ทีนี้เขาหาพจน์ที่ 10 นะ พจน์ที่ 10 ก็คือ a 10 เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง10ลบ1ทีนี้เราต้องมาหาก่อนว่า a 1เราคืออะไร แล้วก็ r เราคืออะไร จากโจทย์นะครับ เราจะได้ว่า a 1เราก็คือ a เฉยๆ ส่วน r เรายังไม่ทราบค่า เราต้องหาค่าก่อน เราจะหาค่าจากอะไร หาค่าจาก a 2แล้วก็ a 4ที่เขาให้ค่ามาแล้วนะครับ เลข 2 กับเลข 6 นั่นเอง a 2 a 2เท่ากับ a 1 a 1เราก็คือ a นะครับ เราก็เขียนว่า a เฉยๆ r ยกกำลัง n ลบ1ก็คือ2ลบ1เท่ากับ ar ส่วน a 4เท่ากับ a คูณ r ยกกำลัง4ลบ1เท่ากับ a กำลัง3a 2 a 2 a 2เราเท่ากับ2เนาะ แล้วก็ a 4เราเท่ากับ6ทีนี้ผมให้ตัวนี้ตัวด้านบนเนี่ยเป็นสมการที่ 1 ตัวด้านล่างเป็นสมการที่ 2 ผมนำสมการที่ 2 หารสมการที่ 1 ซึ่งก็จะได้เป็น 6 หาร 2 เป็น 3 นะครับ a หาร a ได้ a แล้วก็เท่ากับ r กำลัง 2 อย่างนี้เราจะได้ r เดียวเท่ากับรูท3ต่อมาเรารู้ค่า r แล้วเราก็มาหาค่า a ต่อ โดยผมใช้ a 2แล้วกันจะได้ง่าย a 2 a 2เราก็มีค่าเป็น2เนาะ2คูณ a ยกกำลังรูท3อย่างนี้เราก็ย้ายข้างธรรมดาเนาะ a เท่ากับ2ส่วนรูท3ทีนี้เขาหา a 10นะครับ a 10 a 10 a 1 r ยกกำลัง10ลบ1 a 1เราก็คือ a ค่า a เราคือ2รูท3เนาะ2ส่วนรูท3ก็2ส่วนรูท3 r คืออะไร r คือรูท3ยกกำลัง10ลบ1เหลือ9 r ตรงนี้นะครับ ตรงรูท3ยกกำลัง9ผมแปลงเป็นรูท3คูณ เดี๋ยวแป๊บนึงเขียนมาก่อน เป็นรูท3คูณกับรูท3ทั้งหมดกำลัง8จะได้ตัดรูท3ด้านล่างออกได้นะครับ ก็จะได้เป็น3ยกรูท3ยกกำลัง8มันก็คือแถม3ยกกำลัง4นั่นเอง3ยกกำลัง4ได้81 81คูณ2ได้162ตอบข้อ5เองครับนี่ แปะเร็วๆนะครับ ข้อ20 ต่อมาข้อ21นะครับ ถ้า k เป็นจำนวนจริงมากกว่า1มากกว่า1แล้ว k k กำลัง2บวก k กำลัง3บวก k กำลัง4บวกไปจนถึง k กำลัง8มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ผมให้ k ตัวแรกเป็น a 1 k ตัว2เป็น a 2 a 3 a 4 a 5 a 6จากการสังเกตนะครับ เราจะได้ว่าอันเนี้ยมันคูณ k ขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกไหม ดังนั้นมันจึงเป็นลำดับเลขาคณิต สูตรก็เหมือนเดิมเลย a n เท่ากับ a 1 r ยกกำลัง n ลบ1 r a 1เราก็คือ k เนาะ r เราก็คือ k ทีนี้อันนี้ถามหาอะไรถามหาจำนวนลำดับเลขาคณิตมาบวกกัน ลำดับเลขาคณิตมาบวกกัน จะต้องเป็นอนุกรมใช่ไหมครับ สูตรอนุกรมว่ายังไงจำได้ไหม Sn เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1แบบนี้ซึ่งเราแทนค่าเนาะ a 1เราก็คือ k r ยกกำลัง n ก็คือ k ยกกำลัง n ลบ1ส่วน k ลบ1ซึ่งตอบข้อ2ครับนี่มาดูข้อ 22 กันต่อเลยแปลแบบเร็วๆเนาะ ข้อ 22 นะครับกำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริง ถ้าผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของลำดับเลขคณิต 2 a 10 ไปจนถึง b เท่ากับ 288 แล้ว a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สูตรนี้เป็นลำดับเลขคณิตลำดับเลขคณิตสูตรก็คือ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นะครับ แต่ถ้าเป็นอนุกรมที่เขาให้หา 288 ก็จะเป็น sn เท่ากับ n ส่วน2 a 1บวก an ทีนี้มาดูที่ค่า b เราไม่รู้ว่าตัว b เนี่ยมันมี n เท่าไหร่ถูกไหม เราไม่รู้จัก n และเราไม่รู้จักว่าค่า d มีค่าเท่าไหร่ นั้นเราจึงหา2ค่านี้ก่อน การที่เราจะหาง่ายสุดผมจึงแนะนำให้หาค่า d ก่อน จาก a 1เราก็คือ2เนาะ a 3เราก็คือ10ดังนั้นผมจะหาจากตรงนี้เนาะ a 2 a 3เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d a 3เราเป็น10 a 1เราเป็น2 n ลบ1ก็คือ3ลบ1เหลือ2 d ก็8เท่ากับ 2d d จึงมีค่าเท่ากับ4นั่นเอง โอเค ต่อมาเริ่มเราได้ค่า d มาแล้วเราก็มาหาค่า n ก่อน เอ้ยเดี๋ยวเราได้ d มาแล้ว ค่า a ก็เอา2บวก4 2บวก4ค่า a จึงมีค่าเท่ากับ6นั่นเองครับทีนี้เรามาหาค่า n ก่อนนะ ค่า n จากอนุกรมที่เขาให้มาก็คือ228นะ288 288เท่ากับ n ลบ n ส่วน2 a 1ก็คือ2บวก an เราไม่รู้จักเราก็แปลงเป็น a 1บวก n ลบ1คูณ d เนาะก็จะเป็น a 1บวก n ลบ1คูณ d ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมย้าย2ขึ้นไปคูณ ก็จะได้เป็น5 7แล้วก็6 a 1ก็คือ2 n เรายังไม่รู้เนาะ5 7 6เท่ากับ n อันนี้2บวก2เป็น4อันนี้คูณเข้าไปก็บวก 4n ลบ4 4ตัด4ได้ก็จะได้เป็น n 4n กำลัง2เท่ากับ576ซึ่ง ผมย้าย 4 ไปหารนะครับ เดี๋ยวเขียนมาก่อน ถ้าเราย้าย 4 ไปหารก็จะได้เป็น 144 เท่ากับ n กำลัง2ดังนั้น n เดียวเราจึงมีค่าเท่ากับ 12 และลบ 12 นะ มีทั้งหมด 2 ค่า 12 แล้วก็ลบ 12 แต่ว่าอันนี้ n อ่ะมันเป็นจำนวนนับ ดังนั้นจำนวนนับจะเป็นลบไม่ได้ เราจึงตัดลบ 12 ทิ้ง n จึงมีค่าเท่ากับ 12 เมื่อเรามี n เท่ากับ 12 เราก็สามารถหาค่า b ได้โดยเป็น n เท่ากับ 12 เนาะ เดี๋ยวผมขอเขียนไปด้านมุมขวาละกัน เร็วแค่นิดนึง a 12 เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d อันนี้ b แล้วเท่ากับ a 1ก็คือ 2 บวก 12 ลบ 1 เหลือ 11 คูณ d d เราก็คือ 4 ก็เป็น 44 บวก 2 เป็น 46 b เราคือ 46 46 บวกกับ 6a เนาะ a บวก b a บวก b ก็เป็น 4 บวก 46 เท่ากับ 52 ตอบข้อ 3 ครับ นี่ข้อนี้ก็จะเยอะนิดนึง ต่อมามาดูที่ข้อ 23 กำหนดให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่แนวเส้นตรง 1 0 1 ได้ 50 1 2 ได้ 48 มันลดลงเรื่อยๆเนาะ ลดลงทีละลบ2ลดลงทีละลบ2เขาถามมาอะไร เขาถามว่าถ้าไปเรื่อยๆจนถึงหยุดนิ่ง จะมีระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่เนื่องจากลดลงทีละลบ2ผมจึงมองเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ สูตรก็เหมือนเดิม an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d เริ่มจาก a 1เท่ากับ 50 เนาะ อันนี้คือ a 1 a 2 a 3 a 1เท่ากับ 50 a 2เท่ากับ 48 a 3เท่ากับ 46 ทีนี้เขาถามหาจนหยุดนิ่ง จนหยุดนิ่ง เรารู้หรือยังว่า an เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรายังไม่รู้เราก็หาก่อนว่า n มันคือเท่าไหร่เนาะ หยุดนิ่งมันก็คือระยะทางได้ 0 ก็เป็น 0 เท่ากับ a 1ก็คือบวก 50 n ลบ1คูณกับลบ2เพราะเราลดลงทีละ2ผมก็กระจายลบ2เข้าไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะได้เป็น 50 ลบ 2n บวก2 ผมย้าย 2n ไปฝั่งนี้เนาะ 2n เท่ากับ 52 n เดียวเท่ากับ 26ไปแบบเร็วๆเลย เรารู้แล้วว่าตัวสุดท้ายคือ 26 n คือ 26 ทีนี้เราก็มาใช้สูตรอนุกรม เลขคณิต อนุกรมเลขคณิตก็คือ Sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณ a 1บวก an เนาะ Sn เราไม่รู้เราก็ตีไปก่อน n ส่วน 2 n เราคือ 26 ก็เป็น 26 ส่วน 2 a 1เราคือ 50 an เราคือ 0 เพราะตัวสุดท้ายเราคือ 0 ถูกไหมครับ เพราะมันอยู่นิ่ง ก็เป็น 13 คูณ 50 ซึ่งจะได้เท่ากับ 650 นิ้ว ตอบข้อ 4 นั่นเองครับ โอเค วันนี้ก็ครบทั้งหมด 4 ข้อแล้วนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็น อีกกี่ข้อเราค่อยมาดูกันนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ